สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่า ฆราวาสทรงอภิญญา จากหลวงพ่อปาน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ขอเล่าถึงเรื่องของหลวงพ่อปานกับอีกคนหนึ่ง คนนี้เป็นฆราวาส ชาวบ้านเรียกกันว่าขรัวอีโต้ ที่เรียกกันว่าขรัวอีโต้ก็คือ ตามหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านเรียกตาคนนี้ว่าขรัวอีโต้ คือเป็นคนแก่อายุไล่เลี่ยกับหลวงพ่อปาน มีอีโต้เป็นอาวุธประจำกาย จะไปไหนก็ตาม แกจะต้องมีอีโต้ของแกติดตัวไว้เสมอ วันหนึ่งเวลาบ่ายประมาณห้าโมงเย็น อันนี้ฉันใช้ศัพท์วัด สิบเจ็ดนาฬิกาอะไรนี่ ตามปกติเวลานี้ ฉันไม่ค่อยได้เรียกกัน ก็เรียกกันโมงโมง กันอยู่อย่างนั้นแหละ โมงก็โมงกัน ทุ่มก็ทุ่มกัน เอาแบบภาษาชาวบ้านมันก็เข้าใจดี ฉันนะเข้าใจละ แต่เด็กๆเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกหลานสมัยใหม่บางทีจะไม่เข้าใจ เพราะอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เขาจะนับ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา สามสิบ เอ๊ะ ไม่มี มีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ก็ตามใจ ถ้าไม่เคยได้ยิน ก็ได้ยินไว้บ้าง เพราะฉันเป็นคนแก่ จะได้รู้ภาษาของคนแก่ไว้บ้าง ว่าคนแก่นะ เขาพูดกันยังไงเขาเรียกทุ่มยามกันนี่นะ ว่าเป็นกี่โมงหรือกี่นาฬิกา สมัยนั้นไม่นับนาฬิกา นับโมงนับทุ่ม เรื่องโมงนี้ก็ได้ทราบกันมาว่าสมัยก่อน เวลากลางวันเขาใช้ตีฆ้องแทนบอกเวลา นาฬิกาเคลื่อนไปกี่โมง มันเสียงโมงโมง กลางวันจึงได้เรียกว่าโมงเวลากลางคืนเขาตีกลองแทนมันดังตุ่มตุ่ม จึงได้เรียกว่าทุ่มทุ่ม นี่เป็นยังไงนะ โมงหรือทุ่มนะ เขาบอกว่ามันมาอย่างนี้ นี่ก็จะมาเล่าถึงเรื่องขรัวขรัวอีโต้นี่ ที่อยู่จริงจังกับฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ที่ไหน มีพวกมอญจังหวัดปทุม เคยไปรักษาตัวที่วัดบางนมโค บอกว่าเคยพบขรัวอีโต้อยู่ที่ภูเขาสาริกา ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าเคยพบอยู่ที่นั่นเวลาเขาไม่สบายใจเขามาขายของแถวจังหวัดนครสวรรค์เขาก็ไปหาขรัวอีโต้ที่เขาสาริกา เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ฉันเองน่ะไม่รู้ แน่นอนว่าแกอยู่ไหน ขรัวอีโต้นี่ปฏิปทาแปลก ประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือว่า ตอนห้าโมงเย็นวันหนึ่งหลวงพ่อปานท่านขึ้น ที่ของท่านประมาณห้าโมงเย็น ท่านก็เรียกฉัน ถ้าฉันไม่อยู่ท่านก็เรียกพระให้มารับท่าน ขนของไปขึ้นบนกุฏิแล้วท่านก็เลยไปนอนที่ป่าช้า ประมาณเกือบเกือบจะสองทุ่มท่านก็กลับ ตอนกลับนี่ท่านก็เอานมบ้างน้ำร้อนบ้างน้ำตาลบ้างมาเลี้ยงพระ ตอนเลี้ยงพระก็ถือโอกาสสั่งสอนพระไปในตัวเสร็จ แล้วก็คุยเรื่องการเจริญพระกรรมฐานเข้าฌานสมาบัติของท่านว่า ท่านไปเที่ยวที่ไหนบ้างไปพบอะไรบ้าง ใครทำความดีใครทำความชั่วอะไรที่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่นั่งอยู่นั่นแหละ ท่านก็ชี้เอาในขั้นปัจจุบันว่า ในวันนี้ทำดียังไงทำชั่วยังไง มันมีผลประการใด สำนักพญายมเขาจดว่ายังไง สำนักของทางสวรรค์เขาจดว่ายังไง ใครทำความดีมีวิมานที่ไหนมีวิมานสวยสดงดงามประการใด วิมานบอกลักษณะของใจของจิตว่ามีอารมณ์เป็นบุญ หรือมีอารมณ์เป็นบาปเป็นประการใด นี่ท่านนำคุยตอนนั้นทำให้พวกพระมีจิตฟูสำหรับพวกที่มีแต่ความดี แต่คนที่มีความชั่วก็มีอารมณ์หดหู่ลงไปมาก ก็แสดงว่าเป็นการป้องกันพระของท่านลงนรกได้ดี เพราะการที่ท่านพูดอย่างนี้แหละพวกฉันถึงมีอารมณ์ฟู ก็คิดกันอย่างเดียวว่าจะทำกรรมฐานกันให้เต็มอัตราศึก แต่ว่าวันนั้นวันที่ขรัวอีโต้มา ท่านไม่ยักขึ้นห้าโมงเย็นเสร็จแล้วท่านก็นั่งเฉย พวกฉันก็คอยดูว่าเมื่อไรหลวงพ่อจะเรียก ก็นั่งกันอยู่ไม่ไกลคอยท่าน นี่มันได้เวลานานแล้วจะให้ท่านเรียกตะโกนโวยโวยก็รู้สึกท่าไม่ค่อยดี เมื่อถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็นเศษ ก็เห็นเรือลำหนึ่งเป็นเรือสำปั้นพายมีประทุนครอบ ผ่านมาทางหน้าวัดพอจะเลยเขตวัดก็ปรากฏว่าเรือลำนั้นประทุนไฟไหม้ลุกขึ้นไฟลุก เจ้าของพายมาคนเดียวโดดน้ำว่ายน้ำขึ้นมาบนวัดหรือแพของแกไม่สนใจ แกปล่อยลอยไปตามยถากรรม ในที่สุดชาวบ้านแถวนั้นก็เก็บเอามาไว้ที่หน้าวัด ช่วยกันดับไฟในเรือ แล้วก็เอาเรือมาจอด แต่ว่าสำหรับเจ้าของนะไม่สนใจกับเรือ ฉันเห็นเรือไฟลุกไฟไหม้ ฉันก็วิ่งลงไปดูแปลกใจว่าใครหนอ เรืออะไรอยู่ดีๆก็ไฟไหม้หลังคา ก็พอดีพบขรัวอีโต้ว่ายน้ำขึ้นมาพอดี พอขึ้นมาบนตลิ่ง แทนที่แกจะทำท่าอบอวนหรือมีอาการนอบน้อมเหมือนชาวบ้านชาวเมืองธรรมดา แกก็เดินท่าทางองอาจเหมือนนักเลงโตมาถามว่า นี่ท่านปานอยู่หรือเปล่า คนที่อยู่กับฉันตั้งสี่สิบคนเศษทั้งพระบ้างไม่ใช่พระบ้าง ทุกคนพอได้ยินเสียงแบบนี้รู้สึกไม่พอใจ ทุกคนน่าเครียดเหมือนกันหมด เพราะว่าไม่มีใครเลยที่จะมาเรียกหลวงพ่อปานว่าท่านปาน มีแต่เขาเรียกกันว่าท่านใหญ่ ปกติคนแถวนั้นเรียกกันว่าท่านใหญ่ สำหรับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อเล็ก เป็นพระรองลงมาเรียกกันว่าหลวงพ่อเล็ก แต่หลวงพ่อปานนี่เขาเรียกว่าท่านใหญ่ เป็นอย่างนั้น ถ้าใช้คำว่าท่านหรือท่านใหญ่ ก็เป็นอันว่ารู้กันตีความหมายว่าเขาพูดถึงหลวงพ่อปาน แต่ว่าขรัวอีโต้แกมาใช้วาจาท่านปานอยู่ไหม พวกเราถึงแม้จะไม่พอใจก็ตาม ก็พูดกับแกดีๆ บอกว่าหลวงพ่อกำลังนั่งอยู่ที่รับแขก โยมต้องการอะไร แกก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปถามเขาสักหน่อย ว่าทำไมไอ้เรือของข้านะ มาหน้าวัดทำไมไฟจึงไหม้ เอ๊ะ นี่มันก็แปลกเหมือนกัน พวกเราก็พากันยิ้ม นึกว่าอีตาคนนี้ไม่บ้ามาก ก็คงบ้านิดๆ เรียกว่าไม่พอดีบ้า ก็เลยบ้านิดๆ เรือของแก พายของแกมาเอง แล้วก็ไฟไหม้หลังคาเรือของแก แกจะไปถามคนบนบกว่าทำไมไฟไหม้เรือ ก็นึกในใจว่าอีตานี่แกชอบกล แล้วแกก็เดินผ่านมามุ่งหน้ามาหาหลวงพ่อปาน ฉันกับคนทุกคนก็ตามแกชักไม่ไว้ใจ แกถืออิโต้มาด้วย ไอ้เจ้าลิงเล็กนี่ตามปกติเวลาที่ฆราวาสนี่ มันคล่องเหลือเกินเรื่องการตีกันและมันออกหน้า ถ้ามันออกหน้าฉันอยู่รับรองว่าเรื่องอาวุธไม่โดนแน่ ถ้าเขาใช้หอกก็ตาม ใช้มีดใช้ไม้ก็ตาม มันมีปืนพกของมัน ตีมีดตีไม้ตีหอกกระเด็นหมด ไอ้เจ้านี่ไวมากเก่งมาก ไอ้เจ้านี่มันสะกดรอยสะกดหลังขรัวอีโต้มาเลย เขาบอกว่าวันนี้ ถ้าไม่ดีกูล็อกคอแน่ๆไอ้แก แบบนี้ไม่ถึงครึ่งนาทีหรอก ตาตั้ง เขาว่าอย่างนั้น เมื่อมาถึงหลวงพ่อปานแล้วอีตานั้นก็พูดเอะอะโวยวายมาตลอดทาง แกไม่เดินมาเฉยๆพอมาถึงแล้ว ก็เอาอิโต้ชี้หน้าพูดว่าน้อยแน่ นักเลงโตแกล้งกันได้นี่ว่า หลวงพ่อปานก็ยกมือป้องหน้าถามว่าใคร แกก็บอกว่าข้าเองแหละ พวกเราก็ไม่พอใจมากเหมือนกัน หลวงพ่อปานป้องหน้าพอเห็นเขาก็ร้องว่าอ้อ นึกว่าใคร ขรัวอีโต้หรอกหรือ นี่พวกคุณปล่อยเขาเถอะ คนนี้ไม่ใช่บ้าหรอกแกล้งบ้าไอ้คนบ้าจริงๆนะ มันบ้าไม่มาก ไอ้คนบ้าไม่จริงนี่อาการมันบ้า มันมากกว่าคนบ้าปกติแกหัวเราะกักกัก อีตาขรัวอีโต้นะ พอหลวงพ่อปานว่าเท่านั้นหัวเราะกักกัก แกเลยบอกว่า นี่พวกพระของท่านนี่สำคัญนะ ผมรู้นะ ว่าตามมาจะล็อกคอผม นี่เขายังไม่รู้ฤทธิ์ขรัวอีโต้นะ ประเดี๋ยวจะแสดงฤทธิ์ให้ดู แล้วแกก็วางมีดลง นั่งลงกราบหลวงพ่อปานในฐานะที่หลวงพ่อปานเป็นพระ พอแกกราบลงไปแล้วหลวงพ่อปานก็ประกาศว่า ขรัวอีโต้ไม่ใช่ใครหรอกเพื่อนฉันเอง เขาเก่ง เก่งกสิณมากๆได้อภิญญาเหมือนกันแต่ทว่าเป็นฆราวาส ถึงแม้ว่าเขาเป็นฆราวาสก็ตามเหอะ แต่จิตใจของเขาดีใช้ได้เรื่องความดีนี้ไม่ใช่จะเอาผ้าเหลืองมาห่มห่อห่อกันเฉยๆคนที่เอาผ้าเหลืองมาหุ้มห่อตัวโกนหัวโกนคิ้วแต่ไม่ทำความดี ก็เร็วกว่าฆราวาสที่เขามีดีเสียอีก นี่ท่านว่าให้ฟังแบบนี้แล้วแต่ขรัวอิโต้ก็คุยโออยู่พักหนึ่ง อวดเดอวดศักดาด้วยประการทั้งปวง เมื่อคุยกันอยู่สักพักแล้วก็บอกว่านี่ท่าน พระพวกนี้ท่านไม่รู้จักผม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันประเดี๋ยวผมจะแสดงฤทธิ์ให้ดูสักอย่าง จะให้อิโต้ว่ายน้ำแกว่าอย่างนั้น จะให้อิโต้ว่ายน้ำให้ดูแกก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินไปที่ท่าน้ำพวกเราก็ตามกันไปทั้งหมด แกก็เหวี่ยงอิโต้ไปกลางแม่น้ำปุ๋ม มีดอิโต้มันก็จมหายไปอิโต้นะ มันก็มีดเหล็กธรรมดาแถมด้ามก็เป็นด้ามเหล็กอีกด้วย ไอ้เหล็กม้วนๆที่เขาเรียกว่าบ้อง พอมีดจมลงไปแล้วสักครู่หนึ่ง แกก็ตบมือเรียกอีโต้จงขึ้นมาหาข้า ขี้เกียจไปงมหาเอง เท่านั้นแหละมีดอีโต้มันก็โผล่พรุงมาตรงที่มันจมลงไป โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วก็วิ่งจูดคล้ายกับเรือเร็ว แกเอามือรอไว้ใกล้น้ำ เจ้าดำก็เข้ามาถึงมือพอดีแกบอกว่านี่มันเป็นฤทธิ์หนึ่งนะฤทธิ์ใหญ่ๆมียิ่งกว่านี้แต่ฉันไม่แสดงบอกว่า จะเป็นการแสดงอวดเจ้าของถิ่นแกพูดแล้วก็หันหน้ามาดูไอ้ลิงสองลิง คือว่าไอ้ลิงขาวกับไอ้ลิงเล็ก เพราะเจ้านั่นเขาได้อภิญญา เจ้าสองคนมองหน้ากันแล้วก็ยิ้ม แล้วแกก็บอกคุยคุณทั้งสององค์นี่ได้อภิญญาก็จริงนะ แต่ว่ายังเป็นอภิญญาใหม่ ต้องเล่นให้คล่อง เจ้าสองคนนั้นตกใจ ว่าแกมาประเดี๋ยวเดียวแกรู้ได้อย่างไร ก็เลยสะกิดกันบอกว่าอย่าไปพูดเลย อย่าไปสงสัยแกเป็นเพื่อนของหลวงพ่อนะ เข้าใจว่าอย่างดีที่สุดแกก็มีดีคล้ายคลึงหลวงพ่อ สำหรับหลวงพ่อนี้เราไม่มีอะไร จะหลบท่านเลยนะเรื่องการปกปิดความชั่วหรือความดีนี่ เราไม่มีทางจะปกปิดท่านได้เลย ก็ขรัวอีโต้นี่เป็นเพื่อนของหลวงพ่อปาน ขนาดหลวงพ่อให้อภัยแล้วก็ต้องดี ถ้าไม่ดีแล้วหลวงพ่อไม่ให้อภัย ต่อมาแกก็กลับ คุยกับหลวงพ่อตอนกลางคืนแกไปนอนห้องเดียวกับหลวงพ่อฉันก็นอนอยู่ใกล้ๆแก ตอนก่อนค่ำเรียกว่าตอนค่ำใหม่ๆแกมีลอบเล็กๆของแกอยู่ลูกหนึ่ง แกเอาขึ้นไปไว้บนยอดไม้หลังกุฏิของหลวงพ่อปาน ถามแกว่าเอาขึ้นไปไว้ทำไม แกบอกว่าดักเงินดักแบงค์ ตอนเช้าตรู่แกก็ขึ้นไปเอาปรากฏว่า ได้ธนบัตรใบละสิบบาทใหม่เอี่ยมอยู่ใบหนึ่ง แกทำอยู่อย่างนี้อยู่สองวัน พอถึงวันที่สามฉันก็สงสัยว่าธนบัตรใบละสิบบาทนี่มันมาจริงๆหรือแกย่องเอาไปไว้ ฉันสามองค์ ช่วยกันผลัดกันอยู่ยามคราวนี้จะสอบให้ได้ว่าแกเรียกเงินได้จริงๆหรือว่าแกโกหก ถ้าเรียกเงินได้จริงๆก็เป็นของอัศจรรย์ ก็ผลัดกันอยู่ยามเฝ้าว่าเวลาที่แกเอาลอบไปไว้นี่แกเอาธนบัตรใส่ไปหรือเปล่า สังเกตว่าเวลาที่แกเอาลอบไปไว้แกไม่ได้ใส่ธนบัตรเป็นลอบเปล่าๆเวลาเช้ามืดเป็นยามของฉัน อยู่ยามตอนเช้ามืด ก่อนที่แกจะมากู้ลอบของแกฉันก็ย่องขึ้นไปก่อน ไปจับเอาลอบมาดูมีธนบัตรใบละสิบบาทใหม่เอี่ยมมีอยู่จริงๆแล้วฉันก็นำมาเก็บไว้สักครู่หนึ่ง ก็มาดูลอบของแก เอาลงปรากฏว่าไม่พบธนบัตรเสียงแกด่าพ่อล่อแม่ขรมไปหมด หลวงพ่อปานเปิดหน้าต่างออกมาถามว่าอะไร แกบอกว่าพระของท่านขโมยสตางค์ผม หลวงพ่อปานก็ถามว่าใครขโมยไป รับปากท่านว่ากระผมเองขอรับ หลวงพ่อถามว่าขโมยของเขาทำไม ก็เลยบอกว่าไม่ได้ขโมยบอกว่า อยากพิสูจน์ดูว่าขรัวอีโต้นะดักเงินได้จริงๆหรือเปล่า แล้วหลวงพ่อปานก็ถามว่าผลพิสูจน์เป็นประการใด ก็กลับเรียนกับท่านว่า เวลาที่ขรัวอีโต้เอาลอบไปไว้กระผมก็ขึ้นไปดูไม่มีเงิน แล้วเมื่อคืนนี้ผลัดกันอยู่ยามสามองค์ ก็ไม่เห็นว่าขรัวอีโต้เอาสตางค์ไปไว้เวลาไหน นี่ตอนเช้าตรู่ขึ้นไปดูก็ปรากฏว่าพบธนบัตรใบละสิบบาทนี่เอาลงมานี่ไม่ได้ตั้งใจขโมย อยากจะลองพิสูจน์ดูว่า ถ้าแกแน่ใจว่าลอบของแกดักเงินได้จริงๆ แกก็จะต้องเอะอะโวยวาย แต่ถ้าหากว่าแกไม่แน่ใจแกก็จะเฉยเสีย นี่ขรัวอีโต้เอะอะโวยวายด่าแบบนี้แสดงว่าการดักเงินเป็นผลจริง หลวงพ่อปานก็หัวเราะหันมาบอกขรัวอีโต้ว่า นี่เขาลองพิสูจน์ความดีของเรานะ เราจะเอะอะโวยวายไปยังไง แล้วแกก็เลยบอกว่าในเมื่อเขาคิดอย่างนั้น ก็ต้องทำอย่างนี้ไม่อย่างนั้นเขาจะหาว่าไม่ดีจริง นี่เป็นเรื่องราวของขรัวอีโต้ตอนดักเงิน วันรุ่งขึ้นตอนค่ำพอหลวงพ่อปานเรียกฉัน เข้าไปบอกเออคุณนี่ขรัวอีโต้เขามาอยู่กับเรา เขาหาเงินของเขาได้วันละสิบบาท แล้วเขาก็เอาเงินของเขานี่ ไปซื้อข้าวซื้อหมูซื้อเนื้อเอามาเลี้ยงพวกเราบ้าง เขากินเองบ้างรู้สึกว่าจะอายเขานะ ความจริงเขาเป็นแขกเราน่าจะเลี้ยงเขา นี่เขามาเลี้ยงเรานี่น่าอายเขา เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกเรามันเป็นคนจนไม่สามารถจะดักเงินดักทองได้ คืนวันนี้เธอไปเอาเบ็ดราวนะไม่ทราบว่าหลวงพ่อปานเอามาจากไหน เบ็ดราว ที่เอาเชือกผูกแล้วเอาเบ็ดผูกเป็นระยะที่เขาดักปลานะ ท่านบอกว่าในห้องมีเบ็ดราวอยู่ราวหนึ่ง เธอเอาไปขึงจากยอดต้นจามจุรีต้นนี้นะ แล้วเอาไปผูกไว้ที่ยอดหน้า ต้นหางนกยูงต้นนู้น เราจะดักปลาในอากาศเอามาเลี้ยงขรัวอีโต้บ้าง ถามขรัวอีโต้บอกอยากกินปลาอะไร ขรัวอีโต้ก็บอกไอ้เรื่องปลานี่ มันอยากทุกปลาแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดมันมีอยู่สองอย่าง คือว่า หัวกับพุง อยากจะได้ไอ้ปลาช่อนหรือปลาชะโดนะไอ้ที่มันพุงใหญ่ๆมีไข่เต็มอก ไข่เม็ดใหญ่ๆไข่ฝักใหญ่ๆชอบกินพุง กับไข่ต้มยำ หลวงพ่อปานท่านก็บอกได้ว่า พวกเรานี่ต้องหาปลาเลี้ยงเขานะ ก็ชักสงสัยถามว่า หลวงพ่อขอรับ พระลงเบ็ดหาปลาได้หรือขอรับท่านบอกว่า ถ้าปลาอยู่ในน้ำปลาอยู่ในหนองปลาอยู่ในคลองปลาอยู่ในบึงอย่างนี้ ถ้าเรานำมาเป็นโทษในทางปาณาติบาต แต่ว่านี่เราลงเบ็ดบนอากาศนี่ถ้าปลาบินขึ้นมากินเบ็ดของเราเองอย่างนี้เราถือว่าปลาตัวนั้นถึงที่ตายเราไม่บาป หรือมิฉะนั้นก็เทวดาบันดาลให้ปลาตัวที่ถึงที่ตาย มาติดเบ็ดของเราท่านว่าอย่างนั้น ตอนพูดตอนนี้ไม่ใช่พูดกับฉันคนเดียวนะ พระทั้งวัดกำลังรวมกันอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อปานพูดแบบนี้แล้วก็สั่งให้ฉันไปหยิบเบ็ดราว ฉันก็หยิบเบ็ดราวมาแล้วไปขึงตามที่ท่านว่าพอถึงเวลาเช้าเวลาเช้าตู่พอแสงทองขึ้น ฉันก็เรียกฉันว่าลิงดำเอ่ยไปปลดปลา สีลูกประเดี๋ยวจะได้ต้มยำเลี้ยงขรัวอีโต้เขา พระทุกองค์ที่ได้ฟังต่างคนต่างวิ่งไปดูที่เบ็ดปรากฏว่ามีปลาชะโดบ้างปลาช่อนบ้าง ตัวขนาดใหญ่ ถ้าทำเป็นริ้วก็เห็นจะถึง เจ็ดถึงแปด ริ้วสักสิบตัว ติดห้อยแขวนต่องแต่งอยู่รู้สึกว่าปลาขณะที่ เห็นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าพอปล่อยเบ็ดลงมาแล้ว พอปลาหางเชือกลงมา พอลงมาถึงดินก็ปรากฏว่าปลาทั้งหมดตาย เป็นปลาตายสด แล้วก็เอามาต้มกินกัน อร่อยอร่อยเหมือนปลาธรรมดา หัวกับพุงไข่อย่างนี้เป็นที่ชอบใจของขรัวอีโต้ ในขณะที่ขรัวอีโต้อยู่นั้นหลวงพ่อปานท่านสั่งให้ ลงเบ็ดทุกวันหลวงพ่อปานเป็นคนหาปลา ขรัวอีโต้ก็เป็นคนเอาสตางค์จ่ายของอย่างอื่นเอามาผสมกับปลา จะแกงอะไรจะต้มอะไรจะผัดแบบไหน ก็หากผสมด้วยเงินของแกแต่เนื้อปลาพุงปลาหัวปลาไข่ปลาเป็นของหลวงพ่อปาน พวกพระทุกองค์ก็พลอยกินปลาสดๆไปตามตามกัน นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ เมื่อขณะที่ขรัวอีโต้อยู่ที่ท่านแบบนั้น พอขรัวอีโต้กลับไป แล้วฉันขอให้ท่านทำ ท่านไม่ทำไม่ทำเพราะว่าไม่มีคู่แข่งขันนี่ เรื่องนี้มันไม่ใช่ปลาจริงท่านบอกว่าใบไม้ทั้งนั้นแหละคุณ ปลาที่มาห้อยที่เบ็ดนะใบไม้ ฉันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุนหลวงพ่อสุน เวลาคนมาทำโบสถ์ ท่านเอาใบไม้ทำปลาไว้ในสระให้คนทำโบสถ์กิน แต่นี่ของเราเอาเบ็ดราวขึ้นไปบนยอดไม้ จะลงหรือไม่ลง ต้องการเมื่อไรมันก็ได้เมื่อนั้น ถ้าเราคิดอยากจะกินปลาขึ้นมาจริงๆ ก็เอาใบไม้มาอธิษฐานให้มันเป็นปลา จะเป็นปลาอะไรก็ได้ จะกินได้ มีรสอร่อยยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าทำเลยนะ อย่าตามใจลิ้นที่มีกิเลส แต่ว่าถึงแม้ว่าท่านไม่ห้ามฉันก็ไม่ทำ เพราะฉันทำไม่ได้ ส่วนเจ้าสองลิง มันทำได้ เจ้าสองลิงที่มันเข้าป่า มันทำได้ หลวงพ่อปานพูดเท่านั้น มันก็ชวนฉันเข้าป่าช้า เข้าที่อยู่ แล้วมันก็ทำปลาแต่ละแบบ วางเป็นแถว ท่านบอกว่าเป็นของไม่ยากหรอก เป็นของง่ายๆ มาเห็นมัน ก็รู้สึกอิจฉาเหมือนกัน คนบวชคราวเดียวกัน มีความสามารถไม่เท่ากันนี่ แหม มันอาย ตอนนี้พูดมาถึงคุณสมบัติของขรัวอีโต้อีกประการหนึ่ง เวลาคนไข้มา ถ้าเป็นคนไข้ปวด โรคเมื่อย เป็นแผล ฟกช้ำดำเขียวที่ไหน แกก็บอกว่า แกจะทำน้ำมนต์ให้ แล้วแกก็ให้เอาคนไข้เอามะพร้าวมาหนึ่งลูก เอาดินเดียวมาหนึ่งก้อน แกขูดมะพร้าวเสร็จ แกก็เอามาขยำกับดินเหนียว ขยำไปขยำมา ไอ้น้ำมะพร้าวมันไหลออกมามีสีเหมือนน้ำมันเคี้ยว แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำมันที่เคี้ยวแล้ว แล้วก็ให้คนเอาไปทารักษาโรค นี่เป็นคุณสมบัติในด้านการรักษา เอาละ เป็นอันว่าเรื่องของขรัวอีโต้ เพื่อนของหลวงพ่อปานนี่ ฉันสอบถามแล้วนะ ว่าเป็นนักกรรมฐานคนสำคัญ แล้วก็ได้กสิณสิบ ได้อภิญญา แต่ถ้าว่าก็อย่าลืมนะ ว่าเป็นอภิญญาโลกีวิสัย เรียกว่าฌานโลกี มีผัวมีเมียได้ ไม่ใช่ว่านักเจริญกรรมฐาน ต้องเลิกจากผัว ต้องเลิกจากเมีย ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเรื่องของศีลเขาไม่ขาดล่ะ ก็เขาทำของเขาได้ แต่พระโสดาสกิทาคา เขายังครองเรือนได้ ยังมีลูกมีเต้าได้ แต่สำหรับพระอนาคามีเท่านั้นแหละ ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านก็อยู่อย่างไม่มีความหมาย เพราะว่าความรู้สึกทางเพศไม่มี นี่ส่วนที่เป็นฆราวาส อย่าว่าแต่ฌานโลกีเลย แม้แต่พวกที่ได้โลกุตระ คือพระอริยเจ้ายังอยู่ได้ ถึงพระอนาคามี นี่บรรดาลูกหลานทั้งหลายที่ฟังอาจสงสัยว่า คนที่ได้ฌานโลกีได้กสิณได้อภิญญาแล้ว ทำไมจะมามีลูกมีเมียเป็นฆราวาสอยู่ทำไมไม่บวช เรื่องของการบวชเรื่องสมณวิสัยนี่มันคนละเรื่อง ฉันว่ามีความจำเป็นน้อย คนที่เป็นชาวบ้านจะทำความดีนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นพระ ชาวบ้านทำความดีได้ชาวบ้านเป็นพระอริยะเจ้าก็ได้ อย่าว่าแต่ฌานโลกีเลยถมเถไปสมัยเมื่อพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ไปเจริญพระกรรมฐานในป่าก็มีความอดอยากบางวันท่านคิดว่าพรุ่งนี้ เราได้กินข้าวต้มสักนิดก็จะดีก็ปรากฏว่ามีโยมผู้หญิงคนหนึ่งนำข้าวต้มมา บางวันท่านคิดว่าพรุ่งนี้มีอะไรสักหน่อย ที่ท่านชอบได้กินก็จะดี โยมคนนั้นก็นำมาพระก็สงสัยถามแกแกก็ไม่ตอบ ต่อมาเมื่อกลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าคนคนนั้นเขาได้อนาคามีผล และก็ถึงขั้นปฏิสัมภิทาญาณเสียด้วย นี่จะว่าพระจะดีกว่าฆราวาสเสมอไปนะ ไม่แน่นักนะ นั่นพระยังเป็นโลกียชนแล้วคนคนนั้นเขาเป็นพระอริยเจ้าขั้นอนาคามีบุคคล พระทันเขาที่ไหน สำหรับขรัวอีโต้นี่ก็เหมือนกัน ลูกหลานฟังแล้วก็จะว่าแหม ได้ฌานขั้นนี้แล้วน่าจะบวช เรื่องบวชนี่มันไม่จำเป็นหรอกนะ ไม่มีความจำเป็น ความหมายว่าจะบวชกันหรือไม่บวชไม่สำคัญ คนที่บวชแล้วตัวไม่บวช ไม่บวชใจนี่สิระยำมากระยำกว่าคนที่เขาไม่บวช แล้วใจเขาไม่บวช เพราะเขาเป็นฆราวาสทั้งสองอย่าง แต่ว่าถ้าบุคคลใดตัวเขาไม่บวชแต่ว่าใจของเขาเป็นนักบวชนี่ เขาประเสริฐมาก ครับท่านผู้ฟังย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกดขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีของหลวงพ่อปาน จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ